พอแล้วถุงซิปแค่นี้แหละเพราะต้องเอามาทดลองพรุ่งนี้ด้วย
วันนี้ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่อง YouTube กันนะครับ ดูเด็กทำไอติมกันนะครับ วันนี้
ไม่ยังไอต่อ
เอาคนเอาตวงนม
กวนตีน
นี่นะครับ กลุ่มนี้นะครับ
เลยเป็นหนูหวานเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูกลุ่มต่อไปครับ ทำอะไรครับคุณน้องบิว บิวครับ
บิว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 
บิว
คนขี่บิวคนขี่อยู่ไอต่อ
คุณเพื่อครับ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรครับ
แกะถุงมือ เฮ็ดไอศครีม
ทำอะไรเนี่ยครับ
เฮ็ดโต๊ะครับ
ไอติมหายไปไหนครับ
กินหมดแล้วครับ
หายแล้วครับเอาไปขายแล้วครับ
แล้วเรามาดูกลุ่มนี้นะครับ
นี่คือยังนี่
หวานไหมหวานเอา
เอาให้มันละเอียดเลยบอก
ปิดอันนี้เลยใส่แบบปิดฝาเขย่า
อ๋อ
ต่อไปมาดูกลุ่มนี้ครับ
เดี๋ยวเลยหวานครับ คุณหวานจน
ไหน ดูหน่อยครับ
ทำไงดีหมดแล้วเนี่ยไปขอถุงไหมตวง อันนี้เราใส่หนึ่งหยด
นี่นะครับ นี่คือที่ครูฝึกสอนนะครับ
พอแค่นั้นแหละ
ครับผมไม่มีครับ
ไปขอถุงครัวชนะไป
นี่คือตัวทำนะครับน้ำมีอุปกรณ์อันนี้ น้ำแข็ง เกลือแล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะครับคืออะไร
ไปเร็วไม่รู้ไม่มี
อันนี้ไอจูนครับ
เสียดายถุงแม่ถุงซิปล็อกอ่ะ
นี่นะครับดูนะครับ
บ้านหนูมีตั้งหลายเลยเดี๋ยวครู
ออนมีขนมด้วยครับ
เพราะมันใหญ่กว่านี้ค่ะ
เออเอามาให้ครูหน่อยว่ะใหญ่มากไหมใหญ่ขนาดไหน
ก็เนี่ย
มันใส่อะไร
เอาไว้ใช้ของเหรอครู
เออพรุ่งนี้นั่งเอามาให้ครูหน่อยนะ ครูว่าครูเอามาเยอะนะแต่มันก็หมดกันได้
ของหนูมันใหญ่กว่านี้มันเป็นแบบเดียวมันก็ไม่ได้สี
อันนี้ ไอ้ที่ละวันทำอะไรหรอครับ
ไปดิมึงทีเดี๋ยวกินนี่แม่งเอาไปโต
ผมอยากดูตอนเขย่าเนี่ย นี่นะครับคือตอนเขย่าครับ บิ๊กเอามานี่ ถ่ายก่อน เขย่าไปนะครับ รอให้มันแข็งครับต่อไป
เทน้ำเทอันน้ำนมออกก่อน
อันนี้ประสบปัญหาอะไรเหรอครับ
อันนี้ก็ทักนั่นเนาะบ่แหกตาหวยต่อฮะ
เอานี่
โอ้ยนางแพท
ไม่รู้ผิดต่อเนี่ย
เอา
ฮะ
เห็นไหม
แล้วไม่รู้ผิดต่อเนี่ย
ไปดูโหลด
ไม่ต้องไปเบิ่งเนี่ย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่ครับ
วอน
มาเลยลูกมา
วอนน้ำเจ้าติ
เออ
มาครูหยิบให้เอา
ก็กับชาว YouTube ดูนะครับน้ำแข็งเต็มแล้วครับตอนนี้
เอากระบะใส่มาใส่ เอากระบะมาใส่น้ำแข็ง
กระบะนะครับนี่ครับ
ไปเขย่าเสร็จแล้วไปเขย่าข้างนอกไปเขย่าไกลๆ ไปเขย่าไกลๆไปเขย่าแถวนี้
ไหนครับเขย่าเสร็จยังครับ บิ๊ก
แข็งแล้วครับผม
ดูนะครับเปิดออกมาครับ
ยังเสียวลงมาที่แข็งดี เสียวลง YouTube
แต่เบิ้งรอด อันนี้ ไหนครับ
แข็งยังอ่ะลูกไอติม
ไอติมครับ คือไอติมครับนี่คุณกลุ่มคุณน้องอ้ำมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับไอ้นี่ไอเจมนะครับณัฐวุฒิผิวละอองถ้าจำไม่ผิด อยากกินไหมครับ อันนี้ไอ คุณขามานั่งทำไมครับ
อยากนั่ง
ดูครับมันเขย่าหรือมันเต้นกันแน่ครับ โอ้โหไอ้โบทมาครับตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกล่องเปียกเดี๋ยวกล่องเปียก
สุกแล้วนะครับ
ถูกแล้ว
ไหนมาเบิ่งนี้
เดี๋ยวไปเขย่าไกลๆมันเปื้อน
หอมไหมหอมไหม
ผมก็จบการทำไอติมเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะให้ดู
ปกติมันแตกอยู่แล้ว
แตกเพิ่มแข็งละ
แข็งแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาแข่ง
ไอติมนะครับไอติม
ไอติมโม่แข็งเลย
นี่แหละซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวบอยแห้งมันก่อน
นี่ครับคุณบิวเขย่าแล้วครับ จานเลยที่แตกบ่
บอไม่ได้สตาร์เลย ไอพี่มาไอพี่มา ล้างถ้วย
ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย น่ากด Subscribe ติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ เม้นใต้คลิปไว้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย